สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลนะครับนะพี่ๆนะวันนี้มีวัตถุมงคลนะครับแบ่งปันนะเหมือนเดิมนะครับนะมีหลายเกจินะครับวันนี้มีทั้งปู่มหาศลานะครับแล้วก็ปู่บุญมาหลวงปู่จือนะครับแล้วก็หลวงปู่คีบนะครับวันนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับนะแล้วก็มีหลายพิมพ์เลยนะครับนะฮะลองเลือกชมดูนะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ นะฮะที่อดีตไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมกันพี่ๆนะฮะหากชอบตใจก็นะทักมาได้เลยนะทักมาได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยครับรายการที่หนึ่งนะน้องของนำเสนอเป็นองค์นี้พี่นะรายการนี้นะครับมีคนจองไว้นะครับ นะฮะมีพี่ๆสนใจหลายเลยหลายท่านเลยนะครับนะแต่ก็ต้องน้องต้องขอมาเปิดนะฮะเพื่อเอกชันนะับเพื่อเอกฉชันครับนะฮะลองมาเปิดนับลายปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับนี่ลุดจองครับจองไว้นะครับนตั้งแต่ก่อนปีใหม่นลครับนะพี่ๆทีติดต่อมานะครับนะนี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับปิดแผ่นทองนะฮะนี่ครับปิดทององค์นาปกนะครับบอยรุ่นนี้เป็นนาปก9รอบนะครับเป็นรุ่นแรกของนุ่งปู่ีีบทีละประโยชน์นะครับรายการนี้ขอเพียงแค่200บาทนะครับ200บาทนะครับเลขโค้ดจําเบอร์ยี่สี่นะครับ200บาทนะครับรายการที่หนึ่งนะฮะ ต่อมารายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเลขคูตัวเบอร์สามสิบสองครับเลขคูตัวเบอร์สามสิบสองครับรายการนี้นะฮะน้าปกคมคมพี่นะฮะน้าปกคมุมนะผมเชื่อได้ว่านี่ฮะดูง่ายพี่พระแท้ดูง่ายสบายตาครับนี่ฮะบางคนถามว่าโอ้โหทำไมพี่เปิดถูกจัง่ะเก๊ไหมนะครับผมการันตีได้เลยครับการันตีได้เลยนะครับว่าแท้แน่นอนนะครับนี่พี่ดูความคมนะฮะพระแท้ดูได้สบายตาครับนี่ฮะ การันตีครับแน่นอนครับนี่เลขคุณต้องเบอร์หมายเลข312นะครับทอโดนี่ครับนี่นี่ครับเนื้อทองแดงนะฮะเก้ารอบนี่ฮะนี่ครับดูรูปชัดๆได้เลยพี่นะครับความสวยไม่เป็นรองใครแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกน้ำปกนะฮะวาระเก้ารอบนะครับนี่ฮะรายการที่ขอ180บาทนะครับเป็นรายการที่สอง ต่อมารายการที่3ามครับเป็นรุ่นรวยยั่งยืนนะครับเป็นรุ่นรวยยั่งยืนครับนะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับนากูจือครับเลขคนต้มเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับนะสวยๆพี่นะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทนะครับลมํำลงยาขาวนะฮะขามมุกนี่ฮะนะครับสามร้อยบาทนะครับส0มร้อยบาทนะครับรายการที่สามครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงบดไฟครับเป็นรายการมหานิยมนะครับเป็นเนื้อล่างแต่แพงนะฮะเป็นเนื้อล่างแต่คนนิยมมากพี่นะครับเลขโค้ดตําเบอร์หมายเลข370นะครับหมายเลขโค้ดตําเบอร์หมายเลข370นยะครับนี่ฮะสวยๆพี่นะรายการนี้ครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นอินมหานิยมอีหนึ่งรุ่นครับนะฮะแต่ถ้าพี่รับคู่กันนะครับผมให้500บาทได้เลยครับนี่ความสวยไม่เป็นรองใครแน่นอนพี่เนื้อล่างก็แพงได้ครับนะสำหรับรายการรุ่นนี้นะครับรายการที่4นะครับพี่ชายนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับยกคู่ห้าร้อยได้ต่อมาครับเป็นรุ่นรวยเหนือดวงครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาสิริจจนโทนะครับเป็นพระปิดตาตุกตาเล็กนะครับนะออกวัดโพสีสะอาดนะฮะนี่ฮะที่จังหวัดกาลสินนี่เองครับวัดเก่าหลวงปู่นี่เองเลขโคดเจเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่นะครับเลขโคดเเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่นะครับรายการนี้ปิดหน้าทองคําครับรายการนี้ปิดหน้าทองคาครับนี่รายการนี้นะครับแบ่งอเปิดแบ่งปันอยู่ที่น้องอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการน,นี้เป็นอ่าว่านสีม่วงนะพี่นะนี่ฮะเลขโคดเบอร์หมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับนะเลขโคดเบอร์หมายเลขเก้าเก้าสิบเจ็ดนะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับน่สวยๆเลยพี่นะครับนะมีสายสินและมีจีวอลุงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องเบาครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเลขคนตะเบอร์ห้าสิบสามนะครับในกำไรข้อมือเงินนะครับจะผมดูรายการให้รายการนี้เป็นเนื้อสีลาแดงนะครับกำไรเงิน นี่ฮะกำไรเงินแทนนะครับเลขโค้ดตัวเบอร์ห้าสิบสองนะครับรายการนี้เลขโค้ดตัวเบอร์ห้าสิบสองนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับารยายการที่เจ็ดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับารยายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่8นะครับรายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ครับนี่ฮะเป็นรุ่นแรกนะครับนะฮะการันตีแท้แน่นอนครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโรงยานดำขอบดำเลขโคดเจเบอร์หมายเลขเกครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่250บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่250บาทนะครับรายการที่8ครับ ต่อมารายการที่9้าครับรายการที่9นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะลงยางฟ้าในในชมพูซุ้มม่วงนะครับเลขค้นตัเบอร์หมายเลข81นะครับเลขค้นตัเบอร์หมายเลข81ครับรายการที่250้บาทนะครับรายการที่9ครับต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นซุ้มด้านในสีดำนะครับขอบขาวซุ้มแดงนะครับรายการนี้เลขค้นตเบอร์15นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับรายการที่้250บาทนะครับรายการที่10ครับ ต่อมาครับรายการที่11นะครับรายการที่11ในะรายการนี้เป็นทอง,ทองแดงผิวลุกนะครับข้างในแดงครอบเขียวนะครับเลขคูณเบอร์หมายเลข30นะครับเลขคูณเบอร์หมายเลข30นะครับเป็นรายการที่11ฮะรายการที่250บาทน,นะครับ ต่อมาครับรายการที่12ครับรายการที่2รายการนี้เป็นเหรียญเหนือดวงลูงปู่โตนะครับออกวัดถ้ำถึงโตทองนะครับนายหลวงพ่อดำพุทธาพิเศษนะครับเจ้าวาดนะฮะรายการนี้เลขคู่ตัวเบอร์หมายเลขแปดสิบหกนะครับรายการนี้นี่ฮะสวยๆเลยพี่อายุร้อยสามสิบเจ็ดปีนะครับลูกปู่โตนะฮะรวมปีนี้นะพี่นะรายการนี้รุ่นเหนือดวงนะฮะฝังโพนิสังกติด้วยครับรายการนี้แบ่งปันพี่นน้องที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองครับ ต่อมาครับรายการที่1 3ครับเป็นพระพรมประสิทธิ์นะครับนะพระพรมประสิทธิ์นะครับเลขคนเตเบอร์หมายเลข1016หครับหมายเลข1016นะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับพรมประสิทธิ์นะครับเหรียญพระพรมสีหน้าน่ครับนี่ของปู่มหาศิลาสสิริจันโทครับลงยาขาวรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่250บาทนะครับรายการที่13ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่รรายการที่สิบสี่ครับมาเป็นเจ้าสวนเหนือนดวงครับเหลือองค์ท้ายแล้วเจ้าสวนเหนือนดวงนะครับพุทธาพิเศษโดยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยครับนะรายการนี้พี่นะเป็นเนื้อดําไปล้านค่าราชการล้านปีครับเลขโคดตําเลขห้าแปดเก้าเก้าครับห้าแปดเก้าเก้าพี่นะค่ารชการล้านปีนะพี่รายการนี้รายการที่สิบสี่ครับแบ่งปันราคาเดิมสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะด้านหลังนี่ครับเนี่ยลายเซ็นขลงปู่นะครับนะลงปู่เขียนเมตตาเขียนให้นี่ฮะสวยสวยคยคมเลยพี่นะรายการนี้300บาทนะครับรายการสุดท้ายแนละ้วองค์สุดท้ายเลยพี่นะสำหรับอ่ารุ่นเจ้าสุนด,ดวงนะครับแต่ต้องหาว่นะนนาใหม่นะตอนนี้รู้หาได้หรือเปล่าพี่นะเพราะราคาก็ค่อนข้างแรงขึ้นนะครับต่อมาครับพี่ชยัยฮะรายการสไปดี้ครับรายการนี้นะฮะ เป็นเหรียญเป็นพ้าผงนะครับจำโบ้สองนะครับรายการนี้เป well. ็นเนื้อผงทูบนะอุดตัวนะนะครับเลขโค้ดต um ัวเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดนะครับอุดโค้ดนะครับเลขโค้ดตัวเบอร์เก้าสิบแปดเป็รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้าต่อมาครับรายการที่ผงรายการนี้เป็นเนื้อจำใบลานนะครับติดอาติดแผ่นเงินนะครับเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขสองสามเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขสองสามนะครับรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผ้พผงนะครับปัดปัดทองนะครับปัดทองนะพี่นะรายการนี้เลขคนเบอร์ห้าสามเก้าครับรายการนี้เป็นสมเด็จนะสมเด็จสมเด็จทุกอย่างครับนะสมเด็จยกฐานะเจ้าสวนนี่ฮะออกที่วัดไตรมิตรวิทยาคมนี่ครับ วิทยาลามนะครับนะหลวงปู่มหาสิรานอธิฐานจิตนะครับหลวงปู่มหาธิรานแม่ตาเขียนยันอักขระให้และเขียนคําว่าสําเร็จทุกอย่างครับวันละแรกเสกที่วัดพระธาตุเหมืนงหินครับนี่วัดหลวงปู่เลยนะครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันนะครับปัดทองรายการนี้ขอแบ่งปันที่350บาทครับนะรายการที่17ครับต่อมาครับรายการที่ที่ครับรายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อพระผงนะฮะสีขาวนี่ฮะนี่ฮะ รายการนี้โรยนะฮะรยน่าจะโรยมูลสานนะครับมีรายการนี้เลขคนณเบอร์หมายเลขหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับหนึ่สนย์ะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่2องห้าบบาทนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่18ครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับรายการนี้เป็นจี้กลงนะครับเหลือ2อูอทานเลยครับเป็นกระลาเงินนะครับเลขโคดเบอร์มาเลข492นะครับนะเป็นพิมพ์หน้าเสมือนนุ่งปู่มหาศิลาครับเนี่ยพิมพ์หน้าเสมือนนะครับเป็นจี้กลงนะครับรุ่นเฮงหมื่นล้านนะฮะพระอรหันต์จี้กลงนะครับออกวัดสวนส่งเกเ็บนะครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทนะครับรายการที่ ต่อมาครับรายนการ20ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงขัดเงาเลขคนัเบอร์มาเลข3า6เลขคนตัเบอร์มาเลข3 2 6พิมพ์นะพิมพ์หน้าเสมอลูปู่ครับนะรายการนี้รารายการที่20นะครับแบ่งปันที่3 0 0บาทเช่นเดียวกันครับต่อมาครับรายการที่21ครับเออรายการ2ี่อนะครับมาเป็นนะฮะพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จลมดำนะครับนี่ลมดำลมยางม่วงนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับพระสมเด็จแหวกมากนะครับนะของลุงปู่มหาศีลาศิริจันโทนี่ฮะลงยางม่วงนี่ครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆลงยางม่วงมหาอำนาจเลขคนจตัเบอร์หมายเลข 1, 5, 1, หนึ่งห้าหนึ่งถูกป่ะพี่นะหนึ่งห้าหนึ่งนะครับรายการนี้วสวยๆเลยทีเดียวนะครับรายการนี้ขอแบ่งพี่ๆที่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการ22ครับรายการนี้เป็นเหรียญจัตุรัสพารานเลครับนะเป็นของหลวงปู่มหาธิลานะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงสตินด้านหลังเลขคนะเบอร์มาเลขสายสองนะครับปิดหน้ากาก,กชุบเนื้อทองนะครับปิดหน้ากาก,กชุบทองพี่รายการนี้แบ่งปันที่200บาทเท่านั้นพี่รายการนี้แบ่งปันที่200บาทเท่านั้นนะครับในรายการ22นะครับ ต่อมาครับรายการยี่สามในรายการยี่เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาพญาเสือกหุ่งนะครับเลขคดเบอร์หกสิบสามรวมเท็นเก้าพี่เลขสวยด้านหลังพญานาคที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับรายการนี้ร,รายการยี่สองยี่สามสามารถจับคู่ได้สามร้อยบาทเท่านั้นสามารถจับคู่ได้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นั้นเหลือชุดเดียวนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเหรียญพระปิตาพรมการกระถินสองห้าหกเจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์ครับเลขคนที่เบอร์สองหกห้าอ่ะเลขสองหกแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์สองสองชิ้นนะครับนะลงรายการนี้นะเป็นลงยาเหลืองหรือเปล่าพี่นะหรือก็ะไรทองนะฮะรายการนี้หน้าเงินนะครับหน้าสองกษัตริย์นะครับเนี่ยฮะนี่ครับพื้นทองหน้าเงินพี่รายการนี้แปลงปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะ ต่อมาครับรายการที่2องกษัตริย์อีกหนึ่งองนะครับรายการที่25ครับนะฮะรายการนี้เป็นพื้นเงินองค์ทองนะครับเลขคนจับเบอร์หมายเลข299นะครับเลขคนจับเบอร์หมายเลข299ครับองค์ละ300บาทครับองค์ละ300บาทจับคู่ผมให้500บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สามับ24นะครับนะเอ้ยยี่สี่กับยี่ห้าพี่โทรทียี่สี่ห้านะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ รายการที่สิหกนะครับมาเป็นมีดนะครับนี่มาเป็นมีดหมอนี่ครับรุ่นเหนือดวงครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้พี่นะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสี่สองห้าหนึ่งตอนนี้เหลือสององนะครับลงยาแดงพี่รายการนี้สิบหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่หกนะครับ ต่อมาครับรายการ27ครับรายการที่ลงยาน้เงินนะครับงานเลขโค้ดตเบอร์1 0ึ่งศูนเอ้นย์สี่ศูนะครับเนี่ยฮะนี่มีหมอเหนือดวงรุ่นแรกครับเนี่ยฮะรุ่นแรกเก็บได้เก็บนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้600บาทนะครับนะสวยๆเลยพี่มีปอกนี่ฮะนี่ฮะสวยนะพี่นะขนาดกำลังพอดีเลยครับรายการนี้นะฮะรายการนี้รายการที่26่สิบหกับ27นะครับยีิบหกลงยาแดง27่สิบเดลงยาเงินครับต่อมาครับรายการที่28ครับ รายการที่ยี่แปดนะครับขอนำเสนอที่นะครับยี่แปดมาเป็นเนื้ออันปาก้าเป็นเนื้ออันบาก้านะครับมีอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ฮะรายการยี่แปดนะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขสิบหกเนื้อชุบหนึ่งนะครับรายการยี่แปดเนื้ออัมบาก้าไม่ตัดปีกลงยายดำครับรายการนี่แปดปันที่สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับการยี่สิบเก้าครับรีเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อแบค็กโรเดียมนี่ครับแบค็กโรเดียมเลขคนตัวเบอร์แปดสิบห้านะครับลงหยาดทองชาติรายการนี้ครับยี่แปดและยี่สิบเก้านะครับยกคู่นะองค์สองร้อยบาทองค์เดียวองค์สองร้อยบาทยกคู่สามร้อยบาทครับเหลยหนึ่งชุดนะครับนะเลยหนึ่งชุดนะครับต่อมาครับองค์ที่สามสิบนะครับรายการสุดท้ายครับองค์ที่สามสิบรายการสุดท้ายครับ องค์ที่30ครับขอ,อนำเสนอเป็น,นอ,ปองค์นี้ครับออรายการนี้ครับเป็นเนื้อพระศิวลีครับเป็นเนื้อทองแดงไมต่ตัดปีกลงยาจีวรสีกักนะครับเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลข8เลขรวยครับ <ๆ S 2> เลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลข8เลขรวยครับนี่ฮะเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับนี่ฮะรายการที่ขอที่350บาทนะครับรายการสุดท้ายครับรายการที่30นะฮะนี่ฮะยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ